สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำวันนี้วันที่ 15 มีนาคมนะครับ เริ่มต้น time frame daily นะ channel ราคา daily นะคะ อยู่ระหว่าง 2195.03 กับ support ที่ เท่าไหร่เอ่ย มองไม่เห็นเลย ขอดูหน่อย 2150.47 นะคะ แต่ว่าบริเวณนี้มีเส้น support ซ้อนกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่บริเวณ 2146 ถึง 2150 นะ ราคาลงมาชิดข้างล่างนะทุกคน แล้วก็ดูแรงซื้อเริ่มพักตัวเยอะเนี่ย ก็รู้สึกมีแรงโน้มถ่วงเนาะ ก็มีโอกาสที่จะ test support ข้างล่างนี้อยู่นะคะ ถ้าเป็นมุมมองใหญ่ แต่ว่ามันแค่รอว่าเมื่อไหร่แรงขายจะฟื้นบ้างนั่นเองนะ ประมาณนี้ค่ะ นี่คือมุมมองใหญ่ มาดูมุมมองเล็กกว่านี้ 4 ชั่วโมงนะคะ set channel อยู่ระหว่าง 2179.77 นะคะ กับ 2152หรอ 2152.61 นะคะ แล้วก็วิ่งติดอยู่ใน channel นี้มา <coughs> สักระยะนะ ขึ้นมาทำเขาเรียกว่าอะไรอะ high ย่อย 3 ยอดแล้วนะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็วันนี้แรงซื้อก็ตกเหมือนกันนะคะ สัญญาณ red dot มาเนี่ย ถ้าแรงซื้อไม่ฟื้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะกดลงมาข้างล่างได้มากกว่านะคะ อันนี้คือมุมมองของ 4 ชั่วโมงเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ติดตามดูนะครับว่าถ้าสมมติว่าใน time frame ย่อย rebound ขึ้นไม่เกินบริเวณที่มันขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ 2176 กับ 2179 เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะตบลงมา test ซ้ำที่กรอบล่างของ 4 ชั่วโมงวันนี้ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมาเช็คระยะ support resistance สำคัญ ถ้ามันหลุดออกข้างใดข้างหนึ่งดีกว่า ยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะสำหรับ 4 ชั่วโมง แล้วก็โอกาสในการกลับเทรนนั้น รู้สึกจะยังไม่มานะ เพราะว่าถ้าเราใส่ฟิโบนัชชีลงไปเนี่ยทุกคน มันยังไม่ทิ้งตัวถึงฟิโบนัชชี 23.6 เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกแล้วแหละว่าถ้ามันขึ้นไปแล้วมันไม่เกินบริเวณที่บอก มันก็มีโอกาสที่จะทำโครงสร้างหรือว่าโครงสร้างในฝันอาจจะเกิด แต่ว่าอาจจะเป็นแบบช่วงรอบแรกคือลงทิ้งดิ่งราคา ลงไป test Fibonacci 23.6 นั่นเองนะ ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้ยากไป <laughs> มาต่อกัน มาดูหลุดขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างก่อนดี ถ้าขึ้นข้างบนเนาะ ตอนนี้ resistance ใกล้สุดคือ 2179.77 นะคะ ถัดมานะคะก็คือ resistance ตรงนี้ที่เป็น all time high ก่อนหน้านี้นะคะที่ 2195.03 แต่วันนี้สุดระยะสวิงนะครับที่บริเวณราคา 22 2200หรอ 2201.51 แถวๆนี้แหละ อ่ะ โอเค อันนี้คือต้องปีนบริเวณนี้ให้ได้สักก่อนเถอะนะ 79 เนี่ยนะ 76 ถึง 79 ค่อยมองไปข้างบน แต่ว่าถ้าไม่ไปข้างบน มาดูข้างล่าง ย่อยกว่านี้มีไหม ตอนนี้ Channel ของ H1 นั้นแคบมากนะครับ บีบอยู่ระหว่าง 16 169 กับ 165 ถ้าหลุด 165 เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือ 1526.61 กับ 1550 และถัดลงมาคือ 1 เลข 1550 ว่างั้น ทำไมเรียกแบบนี้ เรียกผิดนะครับ ไม่คุ้นกับราคาทองคำบริเวณนี้ไง <laughs> โอเค support ใกล้สุดคือ 2152 ถัดลงมาคือ 2150 ถัดลงมาอีกคือ 2146.19 นั่นเองนะคะ และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันนั้น สุดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ 2128.42 มาดูความเป็นไปได้ว่ามีโอกาสกลับเทรนหรือเปล่า ถ้า H1 ตอนนี้ก็คือแบบว่าเนี่ยกำลังตัดกันระหว่าง EMA 50 กับ LMA 200 นะคะ ว่าจะตัดขึ้นหรือจะตัดลงดีประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวตัดสินอยู่ Time Frame M15 หรือว่า 30 นะครับ M15 High เริ่มลดนะคะทุกคน แต่ Low ยังไม่ลด เพราะฉะนั้นวันนี้จุดวัดใจคือตรงนี้เลยแหละ 2176 ถึง 79 rebound ขึ้นมาถึงบริเวณนี้แล้วไม่ผ่านนี้ก็มีโอกาสนะครับลงมาข้างล่างเหมือนในโครงสร้าง 4 ชั่วโมงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเช็ค support ไว้แล้วเนาะ เมื่อกี้ใกล้สุดคือตรงนี้ 2165 ถัดลงมาคือ 52 50 และก็ 46 นั่นเองนะ โอเค <coughs> เมื่อวานไม่ได้มาเนาะ ก็เลยไม่ได้เล่าว่าเฮ้ยมัน rebound ขึ้นมาถึงบริเวณนี้แล้วให้ระวัง <laughs> วันนี้นะคะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ราคายังมีโอกาสวิ่งอยู่ใน channel 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่จะแหกกรอบได้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยทีเดียว แต่จุดวัดใจบอกไปแล้วไม่ผ่านก็ตามที่คอนเซปต์เลยนะคะ และช่วงทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มมีข่าวในตารางนะคะ ทุกคนมาเป็นเลขชุดเลย ใครที่รอเทรดข่าวก็รอเทรดได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าราคาหลุดกรอบไปข้างใดข้างหนึ่งค่อยติดตามดูสัญญาณอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย